สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจาก
สวัสดีครับ
Idol Factory ครับผม
ครับผม
ใช่ เอาคนแรกดีกว่า
สวัสดีครับผมบิลลี่พัชโนอศาสตร์ครับ
สวัสดีครับผมเซงวิชัยฮะ
สวัสดีครับ ผม saint_sup พงศ์ครับ
สวัสดีครับเซอร์ไพรส์ปิดก่อนครับผม
สวัสดีครับเฮงอัศวริศครับผม
อ่
เย้
มารวมตัวกันได้นานหรือยังคะ
า สักพักแล้วเนาะ
ใช่
สักพักแล้วครับผม
ใช่ นี่มีเป็นสมาชิกใหม่
ใช่ ใช่
ใช่
เองเพิ่งมาร่วมวงกับเรา
ครับผมเพิ่งเข้ามาใช่
ใช่ฮะ
ใช่ครับ เรียกเป็นวงเลยเนาะ
วง
<laughs> วงอะไรดีหมายถึงว่าวงที่เราไปกินน้ำ
ครอบครูนะ
อ๋
อ่
เอาไปถาม
อ
า
ว่าน้ำอะไร
แล้วเราแบบซุ่ม
ไม่ใช่วงหมูกระทะเหรอ
อย่างงี้ป่ะอย่างงี้ป่ะ
น้ำ
น้ำน้ำใจ
นะ
อ๋อ
เลิกเลิก เล่นมุกอะไรก็ไม่รู้
โอ้หิวไงตอนนี้หิวตอนนี้หิว
คุณคุณเห็นคนหูตึงไหมนี่
ฮะ
ตอนนี้หิวตอนนี้หิว
ได้ยินเป็นหมูกระทะ
นี่แหละครับเป็นฉายาของคำว่า
หิวตอนนี้หิว
Billy the Uncle นะฮะ
ลุง ใช่
ผมหิวครับผมหิวผมหิว
อ่าโอเค
เห็นว่าจะมีโปรเจกต์ทำร่วมกันด้วยมีอะไรบ้างคะตอนนี้
มา
ใช่ โปรเจกต์ที่ชื่อว่าซีรีส์แอบหลงรักในซีรีส์
อ่า
ชื่อภาษาอังกฤษของเราชื่ออะไร
The Secret ใช่ไหมฮะ
Crush on you ครับผม
อ่า
อ่า
นะครับผมซึ่ง
ใครเล่นเป็นอะไรกันบ้างแนะนำได้เลยค่ะ
ได้เลยครับ อ่า อันนี้ก็นี่ก่อนดีกว่า คุณบิลลี่พัชนนท์คุณทำอะไรในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ครับผมผมรับบทเป็นพี่เหนือนะครับผม
ครับ
ครับผมผมรับบทเป็นน้องโตะนะครับผม
ฝั่งนี้ก่อนดีกว่า
อ่าครับผมก็รับบทเป็นข้าวเจ้านะครับผม
ครับผมรับบทเป็นพี่สกายครับผม
พี่สกายครับผม
ผมนะครับ
รับบทเป็นอะไร
รับบทเป็น co-producer ครับ
อ่า
แต่แต่เล่นด้วย เดี๋ยวเล่นเรื่องนี้ผมอาจอาจจะไปแจมด้วย
เอ้ย
ใช่เป็นบางซีน
อ่า
อ๋อ
ใช่
แล้ว character
เซอร์ไพรส์
นะครับ
แต่ละคนนะคะตรงกับตัวเราไหมเอ่ย
ตรงไหมครับ
จริงๆก็ตรงนะ
ก็
ผม
ใช่
อืม
ใช่ใช่
ครับค่อนข้างตรง
ผมว่าเราเราไม่สามารถตอบได้ต้องให้คุณ co-produce เขาบอกเราไหมอะ
อะไรนะฮะ
ใช่ฮะใช่ใช่ใช่
การศึกษาว่าเขาเป็นคนมองวะ
คุณส่งอย่างนี้เลยเหรอ
เขาเป็นคนเลือกอะ
เออ
เอางี้ดีกว่า เอาเอาเอาให้พวกคุณวิเคราะห์ตัวเองกันก่อนดีกว่าอ่ะอย่างอย่างอ่ะเฮงเฮงว่าไงเฮงมันก็ตัวเองใกล้ไหม
อ่าใช่ ผมว่าก็ใกล้เคียงนะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนแบบว่าขี้เล่นขี้กวนแล้วก็แอบมีนิสัยเจ้าชู้นิดๆอะไรอย่างนี้ครับครับผม
ครับ อืม อืม จะชูนิดๆอืม
ครับผมนิดเดียว
โอเคแล้วคุณล่ะครับ
อ่าส่วนผมผมคิดว่าตรงนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ที่อายไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองนะครับอืม
อืม อืม อ่ะแล้วคุณล่ะคุณล่ะ
ครับผมผมก็
อืม
ตรงนิดไม่ตรงบ้างบางส่วน
ตรงนิดไม่ตรง
อ่
ครับผมก็
บ้าง
ตรง
า
เป็นการแบบซื่อๆขี้กวนนะครับเวลาอยู่กับ
ดิไม่ตรงว่า
อ่า
เพื่อนๆกับพี่ๆแต่กับคนอื่นเราก็จะเงียบๆครับผม
อืม
ส่วนผมก็ค่อนข้างตรงนะครับผมก็เป็นคนสุขุม
ครับ อ่า โอเค
เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เออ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 ติดคอเลยครับเออแล้วก็ผม
ลุง เข้าใจ
อ่า
เป็นคนขี้หึงมากๆเลยนะครับ
อ่า
ครับ
ขี้
เป็น
อ่
หึงมากๆเลยครับผม
ที่หนึ่งครับผมอ่า
า
ปกติหึงกันเองหรือเปล่า
หึงครับหึงหึงโดยโดยเฉพาะคนแถวนี้ครับผมผมหึงมากเลย
อ่า
อ่า นะฮะ
แจกันครับ
เอ้ย
อ้าวเหรอเอาไม่ได้เหรอ
จะจะจะแจกันอย่างเงี้ยเหรอ
จำเดี๋ยวลืม
เล่นมุกอะไรกันเนี่ย เอาเหมือนอะไรครับจริงๆทุกคนผมว่าเขามีเขามีความคล้าย character จริงๆจริงๆบทเนี้ยเป็นบทที่ที่ที่ตามมาใช่ไหมครับ เราคิดหนักมากเลยนะเพราะด้วยความว่าตัวละครเขาอะจะต้องเป็นเพื่อนกับเขา ใช่เขาเขาเป็น
ใช่
the gang กัน แล้วพอความเป็น the gang กันอะเขาจะต้องแบบสูงไล่เลี่ยกันนะฮะ
อ๋อ
เออ
ด้วยความที่ได้พี่บิลลี่ไปก่อนก็คือสูงมากแล้ว
เรา พี่ที่ไหนร้อยแปดหกเนาะแปดห้าใช่ครับ
ร้อยแปดสิบหกครับผมร้อยแปดสิบหกฮะ
ใช่
ผมปัดเหงื่อเลยร้อยแปดหก แล้วเราตอนแรกเราพยายามแคสแล้วหานะฮะ คือหาร้อยแปดเอ็ดแปดสองเนี่ยว่ายากแล้ว ผมต้องหาร้อยแปดสิบหก
ร้อยแปดสิบหก
นะฮะ
เลยและน้องเคนมา
ซึ่งคุณสูงเท่าไหร่ คุณก็สูงร้อยแปดสิบกว่าเหมือนกัน
ร้อยแปดสิบเจ็ดครับผมสูงร้อย
ครับผม
อ่
ใช่ครับ
แปดสิบเจ็ด
ซึ่งผมดีใจมากนะครับผม
า
สูงมาก
แต่แต่ไม่ใช่แค่นั้นหรอก จริงๆเราโปรเจกต์ของเรามันไม่ได้รวมกันเพียงแค่ว่ามันเกิดจากเพียงแค่ว่าตรงกับ character อย่างเดียวแหละ แต่เรามีการคุยกันครับว่าเรามีอุดมการณ์ที่ใกล้กัน
อืม
ใช่ครับ
อืม
อันนี้ตัวผมนี่เลือกง่ายสุดหรือเปล่าครับเตี้ยสุด
อะไรนะฮะ ไม่
ไม่มีเตียงอ้
อย่าอย่าให้พี่เซนพูด
ไม่
าว
อย่าให้พี่เซนพูด
น่ารักสุด
เดี๋ยวยาว
ไม่ตัวตัวละครของเราอ่ะมันมันไม่ใช่เรื่องความความว่าแบบส่วนสูงว่าดูดูเตี้ยหรือสูง
อ่า
ใช่ไหมตัวเล็กหรือไม่ตัวเล็กแต่ว่าตัวละครของเราอ่ะมันคือตัวละครที่มันมีความเป็นน่ารัก
อื
ใช่ไหมครับ
ใช่น่ารักน่ารัก
ม
ความน่ารักเป็นยังไงเดี๋ยวผมโชว์ครับน่ารักยังไงครับ
อ่า
อ่ะจุดขาย
นี่ความรักคือเป็นแบบนี้นะครับ
ไอ้ อ่า
อ่าครับผม
นะฮะ ซึ่งเขาเขาเป็นคนแบบเนี้ยเขาจะชอบเขาจะชอบน่ารักแบบเนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันตรงกับตัวเขาเจ้านะฮะยิ่งเวลากินเนี่ยยิ่งตรงกับเขาเจ้าเลย
กด auto เลย
<laughs> นะตรงมากผมเคยคิดว่าผมกินเก่งที่สุดในค่ายนะจนกระทั่งผมเจอคนนี้
แต่เขาเป็นคนเดียวที่เขาบอกว่าเขาจะลดน้ำหนักนะครับเขาจะคุมน้ำหนักตลอดเลยนะครับผม
ครับ อ่าแล้วตอนนี้ล่ะครับเป็นไง
ตอนนี้เออผมกินอะไรไหมครับสบายไม่กิน
อืมไม่กิน
อ่า
ครับไม่กินครับผม
เสร็จปุ๊บ
เสร็จปุ๊บเออไก่ทอดน้ำปลาครับ
อ่า
โอ้โหไม่เป็นไร
เออขนมหวานครับ
โดนเผา
อ่า
เมื่อเช้าก็โดนไม่เหรอเรา
อ่า
โอ้โหโดนฮะบอกให้กินอะไรไม่กินฮะ
ใช่ เอาตรงๆนะตอนแรกอ่ะผมนั่งแบบพวกคุณแหละผมไม่เข้าใจเลยคุณยิ่งขำกันคุณยิ่งบีบผมเข้ามาเรื่อยๆ
อบอุ่นอบอุ่นอบอุ่น
ตอนแรกพี่เซนนั่งเนี่ยตอนนี้เหลือแค่นี้
อบอุ่นอบอุ่น
โอเคกับแค่ปกติ
จริงๆอ่ะมันมีอีกโปรเจกต์หนึ่งคือ เอส โอ เอส ตอนนี้เป็นไงบ้างอะ
ใช่ครับเอา เอสเรา
พูดถึง เอสโอ เอส หน่อย
เราถ่ายกันมาแล้วใช่เป็นเป็นของแบบว่าช่วงของแบบ
อ่า
ที่แรกดีกว่าเพราะว่าเรายังยังยังคุยกันอยู่ว่าใน episode นี้จริงๆตัว อี พี มันตัดได้เยอะมากอ่ะใช่แต่ตอนนี้คร่าวๆเราตัดมากันมาแบบหลายได้หลาย
อืม
อี พี แล้วนะครับแล้วก็
อืม
เดี๋ยวจะมีการถ่ายอีกนี่ก็คือก็ยังมีการคุยคุยกันกับน้องว่าเออเราอยากจะทำอะไรอย่างนี้อีกใช่ก็อาจจะไปถ่ายกันเพิ่มอีกจริงๆอยากถ่ายเก็บไว้ก่อนหลายๆ อี พี ครับในรายการที่เราทำซึ่งรายการของเราอนาคตไม่ได้มีแค่ เอส โอ เอส ของผมกับเซ้งนะน้องๆแต่ละคนก็จะมีทั้งรายการเองครับหรือว่าจะมีแบบผลงานอีกเยอะเลย
อ่า
อ่า
ครับ
เห็นว่ามีเวิร์กช็อปกันไปแล้วด้วยเป็นไงบ้างคะแล้วบรรยากาศให้ฟังหน่อย
อ่าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
สนุกสนุกดีฮะสนุก
สนุกนะ
สนุก
ดีฮะ
สนุกครับ
สนุกครั้งแรกรู้สึกว่าจะเป็นเป็นครั้งแรกที่พวกเรามาได้เจอกันครบแล้วมาได้มาละลายพฤติกรรมมาได้ทำความรู้จักกันว่าจริงๆแล้วทุกคนเป็นยังไง
ถูกต้อง ใช่ อ่า
อ๋อ
อืม
ส่งสายตาจริงๆแล้วทุกคนเป็นยังไงฮะ
แล้วจริงๆคุณเป็นยังไง
อ๋อ
เออ
ก็เรื่อง
อย่าเพิ่งทะเลาะกันครับใจเย็นก่อน
เบาได้เบา อ่ะไอ้คุณ
สนุกครับสนุก
คุณเซ้งมั้งดีกว่าคุณเซ้ง
ครับผมก็เวิร์กช็อปใช่ไหมฮะเราก็ได้เจอเพื่อนๆหรือพี่ๆที่เราไม่เคยเจอด้วยเนาะแล้วก็ได้รู้เลยนะฮะว่าพี่ไพเนี่ยเขาแก่นกับซนเวลาอยู่กับคนที่สนิทเท่านั้นเนาะ
ครับ ครับ
เวลาอยู่คนอื่นปุ๊บเขาจะค่อยๆละลายพฤติกรรมไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดถ้าใครรอดูนะผมรู้สึกว่าเขามีถ่ายเก็บด้วยป่ะฮะคุณพี่ว่า
ใช่ครับจริงๆ
อ๋อใช่
อ่
เราผมมีถ่าย
ใช่ใช่
า
เบื้องหลังไว้ด้วย
อ่าแล้วเดี๋ยวคุณจะเห็นพี่ไพในนั้นเลยว่าครึ่งชั่วโมงแรกกับครึ่งชั่วโมงหลังเป็นยังไง
ครับ ครับ ใช่
อ่า
นะครับ
สะพายครับสะพายไหมครับคุณ
เอาคนเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บไว้ดีกว่า
อ๋อเก็บไว้เก็บไว้อ่า
เก็บไว้ก่อนโดนเยอะโดนเยอะ
ผมบอกเลย
อ่า
โดนเยอะแล้ว
เขาอะโดนโดนหนักเขาควรเก็บไว้ นะครับอ่ะคุณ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 เฮงคุณเฮงคุณเฮง
คุณคุณเฮงคุณเฮง
ผมรู้สึกก็เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้เวิร์กช็อปนะครับเอาจริงๆแล้วก็จริงๆ
อืม
อ่า
แล้วครอบครัวนี้น่ารักมากเพราะว่าผมไม่คิดว่าเราจะสนิทกันไวขนาดนี้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับทุกคนต้อนรับได้อย่างอบอุ่นมากครับ
ครับ ครับผม ครับ
ครับผม
ครับ
ใช่
อ่าครับ
เอาเอาเอาซับซับเหงื่อกันแล้วเราสอง
คุณเซอร์ไพรส์ครับ
เขื่อนแตกครับเขื่อนแตก
คน โอเคเขินแตก
เขื่อนแตก
อะไรนะฮะ
นะครับผมจริงๆจริงๆเรามีมีเป็นลักษณะเบื้องหลังให้ติดตามครับอาจจะแบบเป็นพิเศษก็ได้อะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะได้เห็นกันแบบเร็วๆนี้ก็ได้อะไรอย่างงี้
อือฮึ รอลุ้นใช่
รอติดตาม
รอลุ้นรอลุ้น
ไหมฮะ
รอ
รอดู
อ่า
รอลุ้นกันใช่
รอดูรอติดตาม
เดี๋ยวคุณจะกลายเป็นขายไปหมดเลยนะฮะจะไม่มี
ครับ
spoil ไปหมดเลยนะฮะ
ผมผมขาย
spoil spoil เลย
ผมผมได้ยินว่าคุณชอบหลุด spoil ใช่ไหมฮะ
ผมผมอยากขายเหมือนกันซีรีส์ยังรับสปอนเซอร์อยู่นะครับสามารถติดต่อได้นะใช่ครับ
อ่า แล้วเราก็
คือได้ยินว่าแต่ละคนเวลาอยู่รวมกันแล้วว่าซนมากมีวีรกรรมอะไรเด็ดๆไหมคะแต่ละคน
ครับ
อ๋อผมเรียบร้อยสุดครับ
อืม
เป็น
คนที่พูดคนแรกนี่แหละครับผม
เป็นช่วงให้เมากันได้แล้ว
อยากให้เห็นเมื่อกี้หน้าหน้าผู้จัดการของพวกเรานะ
เออ เออ
สิ่งที่พี่เชนเป็นก็คือ
ผมน่ารักสุดครับ
ผมเรียบร้อยสุด
เป็น
<laughs>
เซอร์ไพรส์
คุณต้องเห็นนี่คุณต้องเห็น
ได้โปรดอย่าพูดคำนี้ขอร้อง
ห้าม
เอ้ยแต่เอาจริงๆเขาเป็นคนเรียบร้อยนะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จริง
นี่บอก
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่
บอก
เฮ้ย
คือบางทีพวกคุณก็โจมตี
แล้วเนี่ย
อ่า
เขาเกิน
เอ้
อ๋
ไป
ย
จริงๆแล้วเซอร์ไพรส์เป็นคนน่า
อ
ตอนเช้าผมกับพี่บิลลี่ก็บอกแบบนี้แหละครับว่า
รักนะครับ
แล้วครับ
อ๋อ
เฮงครับพี่ไพเป็น
อืม
ครับ
ไงบ้างเหมือนที่พวกผมบอกเฮงพูดพี่เฮงพูดมาเลยว่าไม่เห็นเป็นเหมือนที่พวกคุณ
อ่า
ใช่
บอกเลยพี่ไพก็เป็นคนดีนะผมก็เลยบอกพี่เฮงไปว่าพี่เฮงคิดดีๆนะขนาดพวกเราอยู่พี่เซนมาเรายังไม่เคยแบบโดนพี่เซนแบบแกล้งหรือแซวแรงๆเลยนะแต่พี่ไพเนี่ยแป๊บๆก็พี่เซนพี่เซนก็เลยโดนพี่เซนแบบว่าอืมไพ
จริงๆ ใช่
รักหลอกจึงหยอกเล่นน
อ๋อ
ไม่แต่สิ่งที่
ะ
top form ครับ top form
เวลาไพ่เล่นกับพี่ อ่ะมันไม่ใช่พี่เซนดิมันมันไม่ใช่
top form
มัน แบบว่า
top form top form
เรียกพี่เซนทุกครั้งโอ้ตาเขียวปั้นเลย ล้อเล่นไม่มีอะไรหรอกจริงๆเราเราเราแกล้งๆกันแหละครับ
ใช่ใช่
ด้วยความสนิทด้วยใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ความสนิทกัน ใช่ไอ้พวกคุณพวกคุณไปไปนี่กันมาแล้วไปไปเที่ยวกันมาใช่ไหมเป็นยังไงดีกว่าผมว่าพวกคุณน่าจะมีอะไรขายกันคู่คุณ
ใช่ใช่ ไปเที่ยวใช่ไหม
อ่า
ตอนไปเที่ยวอะไรมา
นี่บอก
อ๋อพบผมกับวิชาไปก็ไปเที่ยวภูเก็ตกันมาใช่ครับผมก็ไปถ่ายรายการแหละ
ครับ ใช่
เอส โอ เอส ครับผมก็
ใช่
มีวีรกรรมเยอะ
เยอะครับเรียกได้ว่า
เยอะเลยฮะหนาวนอนหนาวทั้งคืนเลยฮะ
อ่า
ทำไมครับพี่คุณบิลลี่ครับทำไมครับ
แอร์เย็นใช่ไหมฮะ
ผมว่าผมว่าไม่ใช่แค่นั้นครับคุณเซ้ง
อ๋อเปล่า ผมโดนขโมยผ้าห่มครับผม
อืม
เซ้งชอบเล่นผีผ้าห่ม
เฮ้ย
แล้วแล้วเขาเลือกข้างถูกเลยนะผมมาอยู่ข้างผมมาตอนนั้นผมผมแบบไปด้วยใช่ไหม
นี่ pattern นี้เลย pattern นี้เลยนี่
ไม่ นี่เป็นคนนี้เลย
pattern นี้เลย pattern นี้เลย
ไม่ไม่แย่งผมนะไปแย่งเขา
เออ เฮ้ยแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยแก้ไขเรียบร้อยแล้ว
อ่า
อ่ะเมื่อคืนคุณสองคนนอนด้วยกันใช่ไหมแล้วคุณสองคนก็นอนด้วยกัน
ใช่นอนด้วยกัน
ใช่ครับ
ครับ
ใช่
คุณสองคนต้อง
เออตายละ
ต้องหาเรื่องขายกันแล้วนะ
อ่าเฮ้ยนี่ผมขอขอเรื่องนี้ได้ปะ
พี่บิลลี่บอกผมก่อน
ขอ
อ่ะ
นอนไว้อ่ะ
เรื่องนี้ได้ปะ
ยังไงยังไง
เรื่องนี้นะครับตอนเช้าเช้าตู่ผมตื่นขึ้นมาก่อนนะครับผมจะตื่นมาแต่งตัวก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็ผมก็เคาะตู้เอ๊ะตู้ตู้นี่แอบดูดีนะ
อืม
อ่
อืม
แล้วน้องวิชัยนอนอยู่แล้วก็เฮ้ย
า
คิดว่าคนมาปลุกอยู่ดีๆเด้งตัววิ่งไปประตูหน้าเปิดมาครับ
ผมหันซ้ายขวาผมนึกว่ามีคนมาเคาะ
เอาอีกแหละ
แล้วมองมาปุ๊บเฮ้ยวิชัย
มันเดจาวูอะไรหรือเปล่า
ใครอ่ะ
มันเดจาวูอะไรหรือเปล่า
พอเสร็จ
นะหน้าแบบตื่นมากเลยอะนึกแบบเฮ้ยตื่นเฮ้ยไม่มีใครเลยอะ
ตกใจ ตกใจ แล้ว
ไม่ไม่มันเป็นความกระตือรือร้นไงอยากทำงานใช่ไหม
อ่า
อ๋ออยาก
ใช่
อยากแบบ
ทำงาน
ฮะ
เฮ้ยตื่นต้องแต่งหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่อาบน้ำแต่งหน้าเลย
พี่ผมบอกว่าให้พร้อมไว้เสมอฮะแต่พอผมหันกลับมาลุงบอกวิชัยทำอะไรอ่ะ
อ่า
เรื่องทำอะไร
พี่เคาะตู้เองผมบอกพี่พี่ผมกลัวจริง
เออ
ใช่ฮะ
อยากทำงานเนี่ยกระตือรือร้นดี
ผมอยาก
อยาก
มาก
รู้อย่างหนึ่ง
ทำงานอยากทำงาน
เยี่ยม
คุณ
เยี่ยม
คุณเห็นตู้สวยคือผมมาเห็นตู้ที่ห้องคุณแล้ว
ไม่มีใครเคาะนะ
พี่ไปขอทำไม
จริงใครจะอยู่นึกๆว่าพี่พี่จะอยู่มาเคาะตู้
ไม่ อารมณ์แบบอืมเอ้ยตู้ตู้นี่มันก็สวยเหมือนกันนะ
อ๋อแบบเฮ้ย
อันนี้อันนี้เป็นตู้
โต๊ะสวย
คุณทักตู้นี้ไง
เออ เออ
นะ
โต๊ะนี่มันก็สวยเหมือนกันนะ
แล้วผมก็ไปเลย
ไปไปเลยเด้งอันนี้เด้งเด้งมาวิ่งไปประตูหน้าครับผมอ้าวไม่มีใคร
อ่าโอเคโอเคผม วีรกรรมของคุณคือเมื่อวานผมไม่ได้อยู่ด้วยนะเมื่อวานผมแบบผมไปทำงานอะไรอย่างนี้แต่คุณสองคนนอนด้วยกันใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับใช่
แล้วก็คุณสองคนก็นอนด้วยกัน
อ่า
ใช่ครับ
ฉะนั้นเมื่อกี้เขาขายวีรกรรมของเขาไปแล้วแล้วพวกคุณสองคนมีวีรกรรมอะไรกันบ้าง
ใช่ เอาจริงอ่ะตอนแรกสุดที่
อ่า
ผมได้รู้ว่านอนกับเซอร์ไพรส์สองคนนี้ก็คือเผารอเลยว่าแบบเฮงคือ
อ๋อ
จะโดนเซอร์ไพรส์แกล้งแน
ไม่คือเราเราเราต้องบอกก่อนว่าเอ้ยเซอร์ไพรส์เป็นคนขี้แกล้ง
่
เออ
เออก็แบบ
อ่า
ใช่
บอกหาอาวุธป้องกันตัว
อ่
ใช
เออน้องจะจะได้
าป้อ่งกันตัว
ให้เตรียมตัวไว้ใช่ไหมอ่า
รู้เตรียมตัวไว้เตรียมตัวไว้
แต่
ถามไม่ไม่ได้ถูกชวนไปกินอะไรใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีเอาจริงแล้วคือเซอร์ไพรส์ก็น่ารักมากเลยนะครับเอา
ไม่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  อ่า
เอ้
จริงอ่ะ
อ่า
ยใจเย็นก่อน
จริง คือพวกคุณก็กล่าวหาเขาเกินไป
อ่
โอ้
เอาจริงๆแล้วใช่ครับ
า
ได้กลิ่น
และเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมารอดูว่าคุณจะพูดแบบนี้
อ่าโอเคโอเค
ได้ครับ
จะจะแจกกัน
ปกป้องกันไปแล้ว
นะ
อันนี้คุณหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ
อ๋อหมดแล้ว
อ๋อโอเค
ใช่
เฮ้ยคุณคุณไม่ขายอะไรเขาเลยว่าเขาชมคุณใช่ไหม
อ่าไม่ขาย
โอ้
แล้วแล้ว
ไม่ขาย
ไม่มีเลยเหรอไม่มีไม่มีไม่มีอะไร
ผมอยู่กันดีครับผมอยู่กันดีใช่
ไม่มีไม่มีครับไม่มีอ่า
อ่า
ชวนอาบน้ำอะไร
ไม่มี
ผมว่ามันเป็นครั้งแรกด้วยแหละ
อย่างเงี้ยไม่มีไม่มี
ถ้าครั้งที่สองครั้งที่สามอ่ะผมว่าไม่แน่จริง
อ่
จริง
อ๋ออาจ
า
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
จะมีแบบ
ใช่
เมื่อกี้คุณชวนอาบน้ำอะไรกัน
เอาแบบแบบแบบว่าเอ้ยผมวิชัยอาบน้ำอะไรเงี้ย
ไม่คุณคุณมีเรื่องสบู่ไหมเหรอ
สบู่สบู่อะไรนะ
ใครลืมสบู่อะไร
อ๋ออ๋อเอาอีกเหรอ พอก่อนเรื่องเดียวก่อน
อ๋อพอพอก่อนพอก่อนพอก่อน
แค่นี้แค่นี้ผมกับน้องวิชัยก็เยอะ
พอก่อน
เรื่องนี้ไม่ได้
แล้ว
เก็บไว้เล่าครั้งหน้าบ้าง
อ่า
โปรดติดตามนะครับอย่าลืมทวงด้วยนะครับ